พระราชพิธีบรมราชาภิเษกในราชอาณาจักรไทยเป็นพระราชพิธีที่มีมาแต่ครั้งโบราณกาล ตามโบราณราชประเพณีกำหนดให้มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในการสืบราชสันตติวงศ์เพื่อความเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์หลังจากขึ้นทรงราชย์ โดยสถาบันพระมหากษัตริย์มีคติความเชื่อและแนวปฏิบัติหลายประการที่แสดงให้เห็นถึงความสูงส่งและศักดิ์สิทธิ์แห่งสถาบันอันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวรวมชาติไทยให้เป็นปึกแผ่นมั่นคงเสมอมา พระราชพิธีบรมราชาภิเษกในราชอาณาจักรไทยได้รับอิทธิพลจากคติอินเดีย พระราชพิธีจึงเจือปนด้วยลัทธิพราหมณ์และลัทธิพุทธศาสนาทางฝ่ายหินยาน การพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ยึดแบบอย่างการพระราชพิธีมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา ความสำคัญคือน้ำอภิเษก ซึ่งน้ำอภิเษกที่ทรงรับนั้นเป็นน้ำที่ได้พลีกรรมตักมาจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในราชอาณาจักรไทย มีความหมายว่าเพื่ออัญเชิญให้พระมหากษัตริย์ทรงแผ่พระราชอาณาปกครองประชาชนในทิศทั้งแปด มีทิศบุรพาหรือทิศตะวันออกทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศทักษิณหรือทิศใต้ ทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศปัจฉิมหรือทิศตะวันตก ทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศอุดรหรือทิศเหนือและทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ตามตำราพราหมณ์น้ำอภิเษกใช้น้ำจากแม่น้ำห้าสายในชมพูทวีปหรือในประเทศอินเดียได้แก่แม่น้ำคงคาแม่น้ำมหิแม่น้ำยมนาแม่น้ำอจิรวดีและแม่น้ำสรภูเรียกว่าปัญจมหานที ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเชื่อว่าแม่น้ำทั้งห้าสายนั้นไหลมาจากเขาไกรลาศซึ่งเป็นที่สถิตของพระอิศวรจึงถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์และนำมาใช้ในการพระราชพิธีต่างๆเช่นน้ำสงพระมุรธาภิเษกน้ำอภิเษกและน้ำพระพุทธมนต์เป็นต้นจากหลักฐานการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในสมัยกรุงสุโขทัยและสมัยกรุงศรีอยุธยาไม่ปรากฏว่ามีการนำน้ำจากปัญจมหานทีมาใช้ แต่ปรากฏหลักฐานว่าน้ำสงพระมุรธาภิเษกในสมัยกรุงศรีอยุธยาใช้น้ำจากสระเกตสระแก้วสระคาสระยมนาแขวงเมืองสุพรรณบุรี ครั้งสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชกาลที่หนึ่ง รัชกาลที่สอง รัชกาลที่สาม รัชกาลที่สี่ นอกจากใช้น้ำจากสระสี่สระแขวงเมืองสุพรรณบุรีดังกล่าวแล้ว ยังใช้น้ำจากแม่น้ำสำคัญในราชอาณาจักรเพิ่มเติมอีกห้าสาย ได้แก่ แม่น้ำบางปะกง แม่น้ำป่าสัก แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำราชบุรี และแม่น้ำเพชรบุรี เรียกว่าเบญจสุทธคงคา โดยอนุโลมตามปัญจมหานทีในชมพูทวีป ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่ห้า น้ำสงพระมุรธาภิเษกในครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เป็นน้ำจากเบญจสุทธคงคา และจากสระสี่สระแขวงเมืองสุพรรณบุรี เช่นเดียวกับรัชกาลก่อนๆ โดยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า ได้เสด็จพระราชดำเนินไปประเทศอินเดีย ทรงนำน้ำจากปัญจมหานทีกลับมาด้วย ต่อมาในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่ห้า ครั้งที่สอง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก น้ำสงพระมุรธาภิเษกจึงมีน้ำปัญจมหานทีเจือลงในน้ำเบญจสุทธคงคา และน้ำจากสระสี่สระแขวงเมืองสุพรรณบุรีด้วย ในรัชกาลที่หก การพระราชพิธีบรมราชาภิเษกและพระราชพิธีเฉลิมพระราชมณเฑียร เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ใช้น้ำเช่นเดียวกับในรัชกาลที่ห้า ครั้งที่สอง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตั้งการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมโภช และมีพระราชกระแส ให้พลีกรรมตักน้ำจากแม่น้ำและแหล่งน้ำต่างๆ ที่ถือว่าสำคัญและเป็นสิริมงคลมาเพิ่มเติม โดยตั้งพิธีเสกทำน้ำพระพุทธมนต์ ณ พระมหาเจดียสถานที่เป็นหลักของมหานครโบราณเจ็ดแห่ง และพิธีเสกทำน้ำอภิเษก ณ วัดสำคัญในมณฑลต่างๆ สิบ มณฑล รวมสถานที่ทำน้ำอภิเษก สิบเจ็ด แห่ง ในรัชกาลที่เจ็ด ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด มีการพลีกรรมตักน้ำจากแม่น้ำและแหล่งน้ำต่างๆ โดยตั้งพิธีเสกทำน้ำพระพุทธมนต์ และพิธีเสกทำน้ำอภิเษก ณ มหาเจดียสถาน และวัดสำคัญต่างๆ สิบแปด แห่ง และในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่เก้า เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม มีการพลีกรรมตักน้ำ ณ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในราชอาณาจักร แล้วนำมาตั้งพิธีเสกทำน้ำพระพุทธมนต์ และพิธีเสกทำน้ำอภิเษก ณ มหาเจดียสถาน และพระอารามต่างๆ รวม สิบแปด แห่ง สำหรับน้ำอภิเษกที่ใช้ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่สิบ เป็นน้ำจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญแบ่งเป็นสองส่วน คือ น้ำสงพระมุรธาภิเษกจากเบญจสุทธคงคา และน้ำจากสระสี่สระคือสระเกต สระแก้ว สระคา สระยมนา ในจังหวัดสุพรรณบุรี และน้ำอภิเษกเป็นน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ใน เจ็ดสิบหก จังหวัด ซึ่งบางจังหวัดมีมากกว่าหนึ่งแห่ง และจากหอศาสตราคมในพระบรมมหาราชวัง รวม หนึ่งร้อยแปด แห่ง